สามมอเตอร์รุ่นนี้เน้นใช้งานได้ทั้งวันนะคะ ดูดแล้วดูดไวสุดๆ พื้นสะอาดเหมือนใหม่มากเวอร์ หัวดูดมุ้งลวดใช้แล้วก็ดูดไวไม่แพ้กันเลยนะคะ ดูดเร็วมากๆเลย สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสาธิตการใช้งานเครื่องดูดฝุ่นดูดน้ำรุ่น ดับเบิลยู เอส สามแปดศูนย์ เอช นะคะ รุ่นนี้เป็นตัว สาม มอเตอร์ขนาดถัง แปดสิบ ลิตรนะคะ คือถังมีความแข็งแรงมากๆ ส่วนมอเตอร์ของเราเป็นของ Ametek สามารถใช้งานหนักได้ทั้งวันนะคะ คุณภาพสูงทนทานแข็งแรงมากด้วยนะ อันนี้จะเป็นการดูดฝุ่นนะคะ ดูดฝุ่นใส่ฟิลเตอร์ทุกครั้ง ฟิลเตอร์จะเป็นตัวกรองนะคะ มีความละเอียดในการกรองฝุ่น ห้าถึงสิบ ไมครอนเลยค่ะ เพื่อป้องกันฝุ่นเข้ามอเตอร์ ป้องกันมอเตอร์เสียหายด้วยนะคะ ตัวถังเป็นสแตนเลสอย่างดี ทนต่อการใช้งานไม่บุบง่าย ไม่เป็นสนิมด้วยนะคะ ใช้งานก็แค่เสียบปลั๊กแล้วก็ใส่ฟิลเตอร์นะคะ อันนี้พอเราดูดฝุ่นเสร็จเรียบร้อยเนี่ย เราจะมาดูตัวถังกันนะคะ น้องก็จะเก็บฝุ่นไว้ในนี้เลยจ้า นี่นะคะ ตรงนี้จะเป็นฟิลเตอร์ของเราไว้กรองฝุ่นนะคะนี่เลยฝุ่นชัดเจนมากจ้า ต่อไปจะเป็นการใช้หัวดูดซอกนะคะ อันนี้คือแบบฝุ่นชิ้นใหญ่เราก็ดูดได้นะคะ ทุกคนนี่เลย ดูความเร็วความแรงของน้องนะคะ สามมอเตอร์ไม่แรงได้ไงก่อนนี่นะคะ ทุกคนเห็นชัดเลยจ้ะ เลิศ น้องรุ่นนี้ขนาดถัง แปดสิบ ลิตร ก็จะเหมาะกับสำหรับต้องดูดพื้นที่กว้างๆ เช่นโรงงานอุตสาหกรรม คลังสินค้า โรงแรมได้หมดเลยนะคะเพราะแรงดูดเยอะมากๆจริงๆ สามมอเตอร์กันเลยทีเดียวนะคะ ต่อมาจะเป็นวิธีการใช้ดูดน้ำนะคะ ดูดพื้นที่แบบมีน้ำเยอะๆได้เลยค่ะ แล้วเราก็เปลี่ยนหัวเป็นตัวแปรงรีดน้ำนะคะ นี่แบบนี้เลย ใช้ดูดทีก็คือพื้นแห้งไปเลยจ้า ดีเวอร์ อุปกรณ์ของเราสามารถถอดทำความสะอาดได้หมดเลยนะคะ แล้วก็มีโซ่ห้อยใต้ถังเพื่อป้องกันไฟฟ้าสถิตอีกด้วยนะคะ คือดีมากๆจริงๆรุ่นนี้ ฐานเครื่องทำจากพลาสติกเหนียวอย่างดีทนทานแข็งแรงไม่แตกหักง่ายด้วยจ้า น้องจะจุได้จุใจมากจริงๆนะคะ รุ่น H จะมีสายเดนน้ำทิ้ง พอใช้ดูดน้ำจนเต็มถังแล้วสามารถเอาสายปล่อยน้ำออกได้เลยนะคะ คือสะดวกสบายมากๆ นี่เลย ให้ดูความพื้นแห้งนะคะทุกคน อุปกรณ์ต่างๆสามารถถอดล้างทำความสะอาดได้ง่ายด้วยนะคะ ทางเรารับประกันมอเตอร์หนึ่งปีด้วยนะคะ มีบริการหลังการขายให้ด้วยจ้า นี่เลยโหลดเสร็จแล้ว น้ำกับสิ่งสกปรกก็จะมาอยู่ในนี้นะคะ แล้วเราก็จะมีอุปกรณ์ไปพร้อมกับตัวเครื่องให้ครบเลยนะคะ
คลิปนี้หรือว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับทุกคนเนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราทีมงาน
นี่เลย
Matrix ด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆมีประโยชน์จากทางเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ